สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเอาเหรียญ มาให้ท่านผู้ชมอีกตามเคยนะครับ เหรียญที่อยู่ เบื้องหน้าท่านนี้นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเปิ่นนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะฮะ นั่งนะครับ นั่งบนหลังเสือนะครับนั่งบนหลังเสือ นะ แล้วก็ มีตัวหนังสือบอกด้านหน้าว่า หลวงพ่อเปิ่นนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ด้านหลังนะฮะ จะมียัน นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนะครับ ด้านหลัง นะครับจะมี ยัน นะครับ อยู่ด้านบนนะครับนะฮะ แล้วก็ มีวันที่สร้าง พระเครื่อง นะฮะอยู่ด้านล่างนะครับ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2535 นะครับ แล้วก็มี แจ้งไว้ว่าวัดบางพระ นครปฐมนะครับ พระ หรือเหรียญองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นะฮะ พระหลวงพ่อเปิ่น ท่านสร้างออกมาเนี่ยสังเกตว่าจะดีอยู่สองด้านสามด้านนะครับคือ ด้านแรกก็คือด้าน เรื่องการทำมาหากินนะครับนะฮะเพราะว่าชาวบ้านต้องทำมาหากิน ลูกศิษย์ลูกหาท่านมาเช่าไปก็เอาไปใช้ ไปช่วยทำมาหากิน แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่อง การคุ้มภัยนะครับหลวงพ่อก็ท่านก็ห่วงลูกศิษย์เนี่ยก็คุ้มภัย ปรากฏว่าพระของท่านเนี่ยออกไปเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ด้านแคล้วคลาดแล้วก็ด้าน คงกระพันชาตรีเนี่ยนะ ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าเท่าที่ประสบมาเนี่ยปรากฏว่าได้ผลดีเลยนะครับ คนไปโดนแทงมานะครับลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนะเช่าไปโดนแทงมาปรากฏว่าแทงไม่เข้านะครับนะฮะนะเป็นเพราะอำนาจ พุทธคุณของเหรียญของท่านนะครับนะฮะ นะครับ วันนี้ผมขอ จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ